ชินจังจอมแก่นตอนประกวดเต้น cover วงบัส โอ้ยพอตื่นแล้วจ้าชินโนสุเกะทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังย่อม โอ้ยมิซาเอะทำไมเธอทำอาหารเช้าให้ชินจังเยอะจังเนี่ย เอาโอ้โหคุณแต่วันนี้เป็นวันพิเศษดิชินโนสุเกะเนี่ยตื่น ตื่นเช้ากว่าปกติอะดูดิโอ้ยเด็กคนนี้อะนะโอ้ ก็วันนี้อาจจะเป็นวันพิเศษนะจ๊ะพ่อจ๋าอ่ะพ่อก็รีบไปอาบน้ำดิเดี๋ยวก็จะได้มากินข้าวกันนะ โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้ย เอาละจ้ะนักเรียนทุกคนจ้าสวัสดีจ้าวันนี้เนี่ยครูมีข่าวดีจะมาบอกนะจ๊ะโอ้โหครูครับข่าวดีอะไรกันน่ะก็คือว่าบ้านครูแตกแล้วเหรอครับไม่ใช่แล้วจ้ะบ้านครูแตกแล้วเฮ้ยไม่ใช่สโนชินจังโอ้ครูมีข่าวดีก็คือว่านะวันวันอาทิตย์หน้าเนี่ยนะจะได้ไปแข่งเต้น cover วงบัสนะจ๊ะ อ้า เนเน่อยากไปเต้นมากเลยนะเนเน่ชอบเออมีใครอยากจะไปเต้นบ้างไหมจ๊ะโบ โบ โบ อ่ะฉันก็ชอบวงบัสนะโอ้โบ ฉันไปด้วยโอ้งั้นฉันไปด้วยถ้าเกิดเขาสมัครคงไปนะโอเค แล้วมีใครนอกจากนี้ไหมจ๊ะ อ่ะหนูรู้ค่ะว่าใครจะไปคือว่านะไอจังหน่ะเขาหน่ะเคยไปเต้นแล้วนะคะโอ้ไอจังครูจำได้ว่ามีครูชื่อดังมาสอนด้วยดิไปไหมจ๊ะอ่ะไอก็ไปด้วยค่ะโอเคได้เลยจ้ะเดี๋ยวเราไปฝึกเต้นที่คลับกันนะจ๊ะ เอาล่ะเด็กๆจ๋าเดี๋ยวเราจะซ้อมเต้นอยู่ที่นี่กันนะจ๊ะอุ้ยแล้วทำไมฉันจะต้องได้มาเต้นกับชินโนสุเกะด้วยเนี่ยโอ้ก็ฉันน่ะรักตัวรู้จังไงจ๊ะ เออเออเออว้าฮ่าฮ่าห้องทานตะวันโอ้ยถ้าชนะก็ต้องเป็นห้องของกุหลาบเพราะว่านะเรามีตัวแทนไปแข่งขันระดับโลกอ่ะชื่อซุบากิคุงแล้วก็ เอริจังไงเล่าอู้นั่นน่ะสินะโอ้โอยแล้วจังเลยโอ้ยชินโนสุเกะฉันไม่ได้จับคู่กับฉันนักหน่อยอ๋อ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 น่าน่าทั้งสองคนอย่าทะเลาะกันเลยนะเฮ้ยฟังที่พูดหน่อยเด้ เฮ้ย เฮ้ยให้ตายสิห้องทันตะวันนี่ทำอะไรของเธอเนี่ยเอ้าคุณครูมัตสึสกะฉันน่ะจะต้องชนะห้องทันตะวันให้ได้นะอย่ามาตัดสินนะยักษ์คุณครูมัตสึสกะฉันต้องไปอยู่ได้เพราะว่ามีตัวแทนระดับโลกเลยนะฮะโอ้ยเดี๋ยวเรามาตัดสินกันเลยนะยะโอ้ยรู้แล้วย่าเออเจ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 อโอ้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  โอ้เดี๋ยวนะทำไมครูเขาน่ากลัวจังเลยน่ะเออไอคิดว่าครูเขาน่ากลัวมากเลยนะเออโบ เออนี่เด็กๆจ้าซ้อมให้เต็มที่นะไม่ต้องเหมือนห้องกุหลาบไม่ต้องเหมือนห้องของยายโง่ๆนั่นหรอกนะที่มีผู้ชิโนสุเกะกุ้งนะอ่าได้เลยค่ะ โอ้ได้เลยครับ อย่าแพ้นะจ๊ะเด็กๆสู้ๆนะ โอ้ยไม่มีทางหรอกอย่าคุณครูมัตสึสกะไม่ต้องมาพูดอะไรเลยทั้งสิ้นนะ ถึงนอนไปก็ปรับประโยชน์แต่ว่านะ ห้องทันตะวันนะก็มีตัวปัญหาอยู่นี่เฮ้ยจะบอกว่าชินจังอะเหรอนะใช่ชิโนสุเกะคุงมีตัวปัญหาอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้ยแต่ยังไงก็เถอะนะห้องฉันต้องชนะให้ได้ โอ้ยห้องฉันต่างหากแล้ว จะบอกว่าฉันเป็นน้องชายน่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้หากพี่แค่สงสัยเอาไว้หน้าโนเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายแค่เด็กว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยแต่เลิกพูดได้แล้วว่าฉันเป็นน้องชายแค่เด็กแล้วว่าไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยไม่แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย อุ้ยทุกคนเก่งจังเลยนะซ้อมได้ดีมากๆเลยนะทุกคน ครับคุณครู โอ้ดีจังเลยนะอ๋อใช่ด้วยฮะ เอาล่ะต่อไปถึงห้องทานตะวันแล้วนะ ห้องทานตะวันอาจจะโง่ก็ได้นะทุกคนอ่าใช่แล้วแหละฮ่าฮ่า อุ้ยใหญ่คุณครูมัตสึสกะรอดูเถิดนะว่าจะเป็นยังไงนะฉันมาแล้วเข้ากันใจดี แต่ฉันยังไม่ขอโอ้โอ้โอ้เธอเรา baby no no ฉันอาจจะดูเหมือนใครใครเหมือนคนที่ไม่ได้เธอในใจรอบนี้ฉันไม่ง่ายขนาดนั้นถ้าเธอทำไรฉันก็มีความสุขและจะไม่เจอฉันก็ร้ายที่สุดเธอจะมาเจอฉันมาตายใจตายใจให้ฉันนั้นเป็นเหยื่อรายต่อไปคุยกับฉันเหมือนเธอคิดถึงหน้าใครฉันรู้ว่าใครเธอนั้นอิสระเหมือนเธอไหลโอ้ไหลอ่ะและเอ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 โชคร้ายจะจะร้ายกว่าและเอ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 ไหลไหลโอ้ไหลอ่ะและเอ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 โชคร้ายจะจะร้ายกว่าและเอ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 ไหลโอ้ยชิโนสุเกะน่ะพลาดอีกแล้วอ่ะโบ ฮะนี่อาโจอาจารย์อาจารย์อ่าท่านชีเนี่ยนะวิเศษมากๆเลยนะเออเออไอจังคือว่านอนผิดท่านะท่านชินเนี่ยวิเศษมากๆไออยากเต้นแบบนั้นน่ะโอ้ยชิโนสุเกะน่ะเลิกได้แล้วน่ะเอาก็มันสนุกนี่คาซึมะคุเราไม่ได้เต้นแบบนี้นะฮะโอ้ย นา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  เห็นไหมคะว่าห้องของฉันเก่งกว่านะโอ้ยชินจังอีกแล้วเหรอโอ้ย ชินโนสุเกะโอ้ตาตาตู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 ตาตาตาตีตาจักจิงจากจักจิงจาโอ้ยเลิกร้องเพลงได้แล้วนะชินโนสุเกะโอ้กระจุกจิงจูโอ้ ชินโนสุเกะเออท่านชินวิเศษมากๆเลยนะท่านชิน วันแข่ง โอเคสามสองหนึ่ง six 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 Wi-Fi password ของฉันที่เธออยากใจเอะจะว่าไปมันเต้นยังไงเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันลงแล้วฉันลงแล้ววาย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 เออเออเออเจ็บเจ็บ ของฉันที่เธออยากใช้เมื่อมาเธอมันต้องเปเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มีอะไรโมมาสิตามาเจอไหมเบบี้ถึงร่วงไหมความสดใสของนั้นมันทำให้ฉันต้องเกือบตาย บอกที่ฉันรักเธอเท่านั้นไม่ได้ไหนแค่ไม่แค่ในฝัน เธอบอกว่าฉันเป็นน้องจะจะจะเออโอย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 ทำไมทำไม่ได้เนี่ยเออเออฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ตั้งสติไว้ก่อนนะทุกคนทุกคนซ้อมอย่างดีแล้วไม่ใช่เหรอเอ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 อเจ้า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 โอ้ยพวกนี้ทำอะไรกันเนี่ยอ๋อจ้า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 ที่จ้าอ๋อจ้าจ้าที่จ้าที่เจอบูจ้ากูกะกูกะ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 ไก่อ่าฮะละโอ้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 มันจะจะจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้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 ไลโอไลอะและเอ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 โศกร้ายเธอเธอร้ายกว่าและเอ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 ไลไล โอไลอะและเอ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 โศกร้ายเธอเธอร้ายกว่าและเอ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 ไล ว้าอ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 าว้าอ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 าว้าอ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 าว้าอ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 ะไร โอไลอะและเอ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 โศกร้ายที่เธอร้ายกว่าและเอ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 ไหน ลอย โอ้ยเด็กๆนะสุดยอดครูชื่นชมเธอจริงๆนะโอ้ยไม่ทำไมฉันจะต้องมาเพเจ้าเด็กพวกนี้ด้วยนะโอ้ยชิโนสุเกะอะสอนได้ดีมากๆเลยเพราะแน่นอนอะเพราะว่าฉัน นี่ชิโนสุเกะรีบมาเร็วๆเข้านะอ้าฉันรู้แล้วว่าจะเต้นยังไงกันน่ะ โอ้เดี๋ยวเต้นนี้เลยนะจ๊ะจ๊าบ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 โอ้ผมเต้นด้วยดี จ๊าบจ๊าบจ๊าบถ้าเกิดว่าเป็นวันจริงอ่ะผมต้องชนะอาจ๊าบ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 นี่มาซ้อมเลยจ๊าบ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  รางวัลผู้ชนะก็คือ ห้องทานตะวัน โบ โบ โบโบ อาดีใจดีใจเย่เย่เย่โกโก้โกโก้โกโก้โกยอดไอ้วิเศษมากเลยจ้าในเต้นเต้นเต้นอาชาอาชูอาชาชีพอาชูอาชาอาชูชีพโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเราแพ้เลยนะเพราะไอ้เจ้าเขียวนั่นแหละเอ้าไอ้เจ้าแดงอะดิโห เย่เย่ชนะแล้วโอ้ย ทำไมฉันถึงไม่ได้เนี่ย เสียใจเหลือเกินอาชืบอาชาอาชืบชาอาชืบชาอาชืบชาชืบชาชาชืบชืบชา สามสองหนึ่งแช่เย้ One two three four อาบกุรุอาบกุรุอาบกุรุเซงกาดามาดิซาเอ โอบกาโนมิกนิมนินเตกาเนโซ ชิโนสเกะมามาโมสนานะ อาตเจเกบุนนายองซามิโมโนนิโม อาชิกาดามุจิมุ อาตเกนุกามุเซนินามากุกุเนมุเลมุ สอมเนสมาดุกุนาเรสมาโรซาโมซามุนามานิกุกิโมโด บานิกุบานิกุบานิกุมินดามาอามาเซเตดู โอนามาสุกุนเดซาจิกินาโมโชราอินาโมชินิเด สิบปีผ่านไป เฮ้ย เป็นเพราะเจ้าเขียวเลยนะเนี่ยจนแพ้ห้องฐานตะวันจนได้อะเออเจ้าแดงอะฮะฮะมันต้องมาล้นกูด้วยเนี่ยเออเจ้าเขียวมึงอะตัวดีเลยนะที่แพ้เลยเนี่ย วันนี้นะเป็นการทำโทษมึงจะต้องกินขี้แมวไปซะ เจ้าแดงอยู่เดี๋ยวนี้